ยินดีต้อนรับสู่ Digital Focus Academy รายการที่นำเสนอความรู้และอัปเดตเทคโนโลยีล่าสุดในวงการ IoT และระบบอัจฉริยะที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และความปลอดภัยให้กับชีวิตคุณ
ในเรื่องของตัว Smart City เนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยจริงๆเนี่ย Smart City ชื่อมันดูฟังกว้างแต่พอทำจริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากเลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับภาพรวมนะครับด้านบนเขาบอกเป็น Air Control นะครับ Air Control จริงเราก็มีโดรนนะครับอย่างที่ทางพี่อนุชาบอกไปแล้วก็ของผมเนี่ยจะเป็นกล้องพวก panoramic แต่ panoramic ผมมันจะไม่ใช่พาโนรามา180นะครับมันจะเป็นระดับพวกกล้อง 8K ติดบนยอดตึกเป็นพวกกล้อง positioning นะครับซูมได้ทิ้ง5กิโล7กิโลเมตรนะครับแบบนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น mobile ก็นะครับแปลตามตัวว่าเคลื่อนที่ได้โยกย้ายได้เพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยนะครับเหตุการณ์ต่างๆมันไม่ได้มาเกิดตรงหน้ากล้องหรือว่าเจ้าหน้าที่เองต้องมีการนะครับบุกไปที่ต่างๆเหมือนเราเห็นในภาพข่าวเนาะนะครับมีเข้าไปตรวจจับต่างๆเนี่ยเพราะนั้นต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกติดตัวกับเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเข้าไปด้วยนะครับต่อมานะครับที่เป็น alarm เนี่ยอันนี้ต้องมีเพราะอะไรเพราะว่าที่มันเกิดเหตุเนี่ยเราคาดเดาไม่ถูกว่ามันเกิดเหตุตอนไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพักแน่นอนเขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรที่ไหนกล้องบ้านเรามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับก็ต้องใช้ตัวระบบแจ้งเหตุแล้วก็ข้างล่าง2อันนี้นะครับก็จะเป็นตัว ground control ground control ก็จะพูดง่ายๆคือเป็นตัวกล้องที่เราเห็นติดตั้งบน pole เสาต่างๆซึ่งมันก็จะแยกประเภทออกมานะครับโดยปกติเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นที่เราเห็นในท้องตลาดทั่วไปลูกค้าบ้านเริ่มเอื้อมถึงนะครับก็คือพวกกล้องที่มันกลางคืนเป็นภาพสีกล้องที่มันชัดๆแต่ว่าที่เป็น Smart City เราจะใช้กล้องที่เป็นเฉพาะทางอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นตัวกล้องจับทะเบียนรถนะครับหรือเป็นกล้อง Face Capture หรือว่า Face Recognition อย่างที่พี่อนุชาอธิบายไปแล้วเนาะว่ามันต่างกันอย่างไรอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับโปรเจกต์ที่ไปทำมา Smart City แทบจะ 100% ต้องมีนะครับกล้องจับทะเบียนรถต้องมีเกี่ยวกับคนอันนี้ต้องมีแน่ๆเนาะ